สวัสดีครับ อยู่กับผม Chao Doi เนาะ <coughs> ที่ผมไม่ได้ถ่ายไอ้คลิปวิดีโอใช่ไหม มันก็หลายวันเนาะ เราไม่ได้ถ่าย เพราะว่าผมอยู่บนดอยเนาะ มันไม่มีไฟเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกทั้งวัน ท่านผู้ชมเห็นไหม ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็กำลังอยู่ข้างถนนอยู่เนาะตอนเนี้ย เพราะว่าผมอยู่ดอย ฝนตกทั้งวันเลย ไม่มีแดด เราก็ทำงานไม่ได้นะ เราก็ถ่ายยูทูบไม่ได้เนาะ เราอยู่บนเขาบนดอยเนาะ อุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย เมื่อวานผมก็ไปนอนบ้านเพื่อนเนาะ เพิ่งไปชาร์จแบตมาเนาะ เมื่อวานผมก็ชาร์จแบต แล้วก็ไปนอนบ้านเพื่อน ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับเนาะ เดินทางกลับเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแม่น้ำเมยครับ น้ำป่าไหลหลากเนาะ ท่านผู้ชมดูกันเลย ท่านผู้ชมเห็นไหม ไอ้ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไอ้รัฐกะเหรี่ยงเนาะ ไอ้กะเหรี่ยงพม่าเนาะ ฝั่งนู้นข้ามไป ถ้าเราข้ามไปฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็พม่าเลยเนาะ ฝั่งนี้เราอยู่ไทยเนาะ มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่าเนาะ ท่านผู้ชมเห็นไหม แม่น้ำเมยตอนนี้ โห น้ำป่าทุกสารทิศอะ ท่านผู้ชม ไหลมา โห ท่านผู้ชมเห็นไหม ขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชม โห ไหลหลากเลย ไม่รู้ว่าบ้านเรือนของชาวบ้านไปกี่หลังกี่หลังเราไม่รู้นะเนี่ยท่านผู้ชม เห็นไหม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ริมถนนเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูแม่น้ำใกล้ๆ เนาะ ว่ามันขึ้นขนาดไหนเนาะ ไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้น่าจะเป็น ตอนแรกนี่น่าจะเป็นฟางข้าวอะเนาะ ฟางข้าวเขาเก็บให้ควายเนาะ น่าจะหลงเหลืออยู่เนาะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆ แม่น้ำเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหม ขึ้นมากเลย แต่ก่อนนี่มันจะเล็กกว่านี้ โอ้โห ฤดูฝนท่านผู้ชมเห็นไหม ขึ้นมา โอ้โห ไม่รู้ว่าไหลอะไรไหลไปบ้าน ไหลมากับน้ำบ้านเนาะท่านผู้ชมเห็นไหม อู้ ท่านผู้ชม น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม โอ้ ถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ๆ กับแม่น้ำเมยนี่ โห สงสัยไม่เหลือท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชมเห็นไหม เราไม่รู้ว่าอะไรไหลบ้าน ขยะหรือบ้านเรือนชาวบ้าน หรือว่าคนก็ไม่รู้เนาะท่านผู้ชม โอ้โห ไหลเยอะมาก